นายโซฟี่ หมา mechanic เขาอยากมาเที่ยวเล่นที่หน้างานครับ ผมเลยเอามาด้วย ก็มอมละครับ ตามภาษาเขาละคลัตช์หมดดูอย่างไรถึงจะรู้ว่าคลัตช์หมด ถ้ามันไหม้จากการที่เราดิ้นเพราะติดลม เพราะเราฉุดลาก เพราะเราตั้งคลัตช์ยัน มันก็จะไหม้มีกลิ่นไหม้นะครับ พังให้เราเห็นใช่ไหมครับ เราก็รู้ว่าคลัตช์มามีปัญหาแล้วต้องเปลี่ยนผ้าคลัตช์แต่มันหมดเองโดยจากการสึกหรอทำธรรมชาติเนี่ยดูอย่างไร นะครับ ดูอย่างไร ดูที่ตัวตั้งมันครับ สากคลัตช์เนี่ยสากคลัตช์คือเราลดสุดแล้วนะครับ ลดจนสุดแล้ว แต่มันยังยันอยู่ก้ามปูมันยังยันไม่มีช่วงฟรีเลยนี่คือหมดนะครับ หมดโดยธรรมชาติจากการสึกหรอธรรมชาตินะครับ ให้ดูตัวสากคลัตช์มันนะครับผม